สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้เนาะนะคะเช้าวันศุกร์นะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะค่ะ น้ำมีมีดนะคะ หลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะนะคะ เรามารับชมมีดเล่มนี้เนาะนะคะ นะคะด้ามรวมฝักก็ เก้านิ้วกว่านะคะนะคะ เฉพาะใบก็ ห้านิ้วเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นสำหรับ มีดพกพานะคะ ทุกท่านค่ะมีดสำหรับพกพาเนาะนะคะ เวลาเรา เดินทางไปไหนมาไหนเอาใส่กระเป๋าเอาใส่ถุงย่ามนะคะ สมัยก่อนเขาก็จะเอาใส่ถุงย่ามนะคะ ทุกท่านเอาใส่กระเป๋านะคะเอาใส่กระเป๋าเดินทาง เวลาเขาไปไล่ไปนาไปป่าไปเขาเนาะคนแก่สมัยก่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเก่าเดิมๆนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็น รอยเก่าของไม้ที่เขาประกบแต่กันนะคะค่ะ เขาทำแบบสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะอาจจะไม่มี สมัยก่อนอาจจะไม่มีอลูมิเนียมหรือว่าทองเหลืองรัดนะคะนะคะเขาก็จะทำขึ้นมาแบบใช้หวายเนาะนะคะใช้หวายง่ายๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะนะคะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับหลวงพ่อเดิมท่านนะคะ ทุกท่านนะคะ ข้างก็เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันนะคะ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สมัยก่อนก็มีดของท่านนี่คือแบบ เป็นที่ ญาติโยมหรือเป็นประชาชนนะคะ ทุกท่านนะคะเข้าไปบูชาไปกราบไปไหว้เนาะนะคะ เพราะว่าเอามาปกปักรักษานะคะ ป้องกันภัยต่างๆ หรือว่าสมัยก่อนอาจจะมีป่าดงดิบเยอะนะคะ ทุกท่านนะคะเขาก็ เอามาพกติดตัวเวลาเขาไปไหนมาไหนเดินป่าเดินเขานะคะ ทุกท่านนะคะหรือไปไล่ไปนานะคะนะคะก็อาจสมัยก่อนนี้ <coughs> พูดตรงๆก็คือ อ่าเป็นเมืองที่ ที่ สมัยก่อนก็รบราฆ่าฟันกันเยอะนะคะแล้วก็มีโจรเยอะนะคะเวลา มีปัญหาอะไรเขาจะยิงทิ้งเลยแบบ สมัยก่อนนี่เนาะนะคะเป็นป่าดงดิบนะคะทุกท่านนะคะ <coughs> เวลาขออภัยค่ะเวลาเขาเผาอย่างเงี้ย ก็จะเผาตามป่าตามดงเนาะนะคะ <laughs> ตามป่าช้าเขาเรียกป่าช้านะคะ ทุกท่านไม่ได้มีเมมนะคะนะคะเวลาเขาไปหาอยากหากินไปหาผักหาเห็ดหา สัตว์ป่าหรือว่าอะไรนะคะเขาก็จะพกตลอดนะคะเพราะว่า สมัยก่อนนี้นะคะเพราะว่าจะมีไม่มีเมมนะคะเขาก็จะเผาผีบางครั้งก็จะอาจจะเป็นผีทเวสีผีเร่ร่อนผีตายโหงเนาะก็เฮี้ยนนะคะทุกท่านก็ ญาติโยมนะคะเขาก็จะไปบูชาหรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นเสมาใบโพธิ์นะคะ เต็มใบเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เขาก็จะ เป็น <coughs> ทรง อาจจะเป็นทรงปลาหมอหรือทรงปีกุ้งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นทรงปลาหมอหรือทรงปีกุ้งเนาะนะคะ ไม้ก็เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ก็เขาก็จะรัดด้วยนะคะ ถัก เชือกแบบนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะเขาถักเอาเนาะนะคะ แล้วก็เอารัดไว้แบบนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ความเก่าของเขานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ น้ำอาจจะไม่ได้อ่านคลิปหรือว่าอ่านคอมเมนต์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำโทรมาหาน้ำคุยกับน้ำได้เลยนะคะ ทุกท่านแล้วก็หรือว่า แอดไลน์มานะคะ ทุกท่านค่ะ น้ำจะไม่ได้เคยไม่ค่อยได้เข้าไปดูคอมเมนต์นะคะ ทุกท่านค่ะ ถ้ามี แบบอยากสนใจ อี พี ไหนทักทายมาหาน้ำแอดไลน์มาหรือโทรตรงมาเลยก็ได้นะคะ ทุกท่านนะคะ น้ำก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์นะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็ด้ามรวมฝัก นะคะสิบสองนิ้วกว่าๆเนาะนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งท่านนะคะ ทุกท่านค่ะ สมัยก่อนนะคะ ก็จะทำออกมาแบบง่ายๆนะคะ ทุกท่านนะคะทำออกมาแบบช่างชาวบ้านที่ไปทำที่วัดนะคะนะคะ ทำให้หลวงพ่อท่านทำพิธีปลุกเสกเนาะด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เขาก็จะ ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็รัดเดิมๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะรัดมาสมัย อาจจะรัดให้ความแน่นหนานะคะ เพื่อความแน่นหนา เพราะว่าไม้เนี่ยมันแตกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะเขาแตกเขาจะแตกร้าวตรงนี้นะคะ เขาก็เลยอัดมาแบบนี้นะคะ รัดมาแล้วก็ อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ ที่กลั่นนี้นะคะ นะคะ ก็จะเป็นทรง ที่แปลกๆหน่อยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นไม้เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นไม้เนื้อแข็งมีด สมัยก่อนนี่คือใช้ไม้ที่เป็นมงคลนะคะ แล้วก็ไม้เนื้อแข็งมากๆนะคะนะคะ อันนี้ใบก็จะเจ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งท่านนะคะนะคะ เป็น นี่ค่ะ เป็นเปลวเพลิงนะคะนี่ค่ะ ก็ตรงนี้ก็ สมัยก่อนนี้ก็ลายรูปแบบเนาะนะคะ หลวงพ่อท่านทำออกมานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้เป็นเปลวเพลิง ตรงนี้จะอาจจะเป็นดอกบัวคล้ายๆแบบ เสมานะคะ เป็นคล้ายๆแบบ เสมาใบโพนะคะนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ดูดูคล้ายๆก็เป็นเสมาใบโพแต่ตรงนี้ก็เป็นเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น กระหนกดอกไม้อ่ะนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ออกมาแบบสวยงามมากๆค่ะมีดเล่มนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็ จะ ทำออกมาหลายรุ่นหลายแบบ แต่เราไม่ค่อยได้เจอนะคะ ทุกท่านนะคะไม่ค่อยได้เจอแบบนี้นะคะเพราะบางครั้งท่านทำออกมาเยอะนะคะทำออกมาแบบหลายรูปแบบนะคะ แต่ว่าสมัยก่อนไม่ว่าจะทำเป็นมีด พกมีดปลายแหลมมีดขุดว่านนะคะ มีดอ่า อาอาจจะเป็นควานช้างหรือว่าเป็นสำหรับพกพานะคะนะคะ ท่านจะทำออกมาหลายรุ่นนะคะ ทุกท่านนะคะ แต่เราอาจจะเกิดไม่ทันนะคะ แล้วก็บางคนบูชาไปนะคะ ทุกท่านเขาจะเก็บไว้เป็นอย่างดีนะคะ เขาจะเก็บไว้เป็นวัตถุวัตถุมงคลเครื่องรางนะคะ ท่านเขาเอาไปปกปักรักษาป้องกันภัยเนาะนะคะ ไว้ในบ้านเอาไว้ตามบริษัท ร้านค้าร้านขายนะคะปากันพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยหรือว่ามนต์ดำนะคะบางครั้งบางครั้งก็จะเป็นผีทเวสีผีเล่ร่อนอย่างนี้ค่ะ ก็ป้องกันได้นะคะ ป้องกันได้เลยนะคะ ทุกท่านนะคะท่านใดสนใจนะคะ ทุกท่านนะคะอันนี้ก็ อาจจะเป็น ไม่รู้ว่าทรงไหนนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็จะออกมาแบบ อย่างนี้นะคะ ทุกท่านเขาเป็นเหล็กที่เหล็กที่ดีมากนะคะ ทุกท่านนะคะนะคะเหล็กไม่เป็นสนิมเป็นขุมสนิมนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะนะคะ นะคะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ ทักทายมาหาน้ำหรือโทรมาได้เลยนะคะ น้ำไม่ค่อยได้ดูคอมเมนต์นะคะ หรือว่าอยากคุยกับน้ำก็โทรตรงมาเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ โทรตรงมาพูดมาคุยกันเนาะนะคะ เป็นกันเองนะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำได้เลยนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามน้ำนะคะนะคะ น้ำก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีโชคดีทุกๆท่านนะคะนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยค่ะสาธุ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ